แต่งกายดี วจีไพเราะ บ่มเพาะคุณธรรม วรราชาทินัดดามาตุวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 59 หมู่ที่ 2 ตำบลคลองพระอุดม อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี เดิมชื่อโรงเรียนวัดทองสะอาด เป็นโรงเรียนสาขาที่ 2 ของโรงเรียนบัวแก้วเกษร ก่อตั้งขึ้นตามนโยบายการขยายโอกาสทางการศึกษา เพื่อให้นักเรียนที่สำเร็จชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้เรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษา ภายใต้การสนับสนุนของพระครูรัตนกาสุมาภิรักษ์ เจ้าอาวาสวัดทองสะอาดในขณะนั้น โรงเรียนได้เริ่มเปิดการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2536 โดยใช้กุฏิและศาลาการเปรียญวัดทองสะอาดเป็นที่เรียนชั่วคราว จากนั้นโรงเรียนได้ขอประทานนามจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาทินัดดามาตุ โดยประทานนามใหม่จากเดิมโรงเรียนมัธยมวัดทองสะอาด มาเป็นโรงเรียนวรราชาทินัดดามาตุวิทยา เมื่อวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2538 อันมีความหมายว่า โรงเรียนแม่ของหลานพระองค์แรกของพระเจ้าแผ่นดินผู้ประเสริฐ และทรงรับโรงเรียนไว้อุปถัมภ์ ต่อมาเมื่อวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2538 พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาตุ เสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงเปิดป้ายโรงเรียนและทรงปลูกต้นปาริชาติเป็นต้นไม้มงคลประจำโรงเรียน ยังความปลาบปลื้มแก่ประชาชนในท้องถิ่น ครู อาจารย์ และนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง วันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2545 พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาทินัดดามาตุ เสด็จทรงเยี่ยมชมนิทรรศการ การแสดงผลงานทางวิชาการ รวมทั้งการพัฒนาโรงเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนวรราชาทินัดดามาตุวิทยา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย บนเนื้อที่ 27 ไร่ 1 งาน 23 ตารางวา ซึ่งส่วนหนึ่งได้รับการบริจาคจากนายลบชัย นางปทุมมาศ แก่นรัตนะ และอีกส่วนหนึ่งเป็นที่ดินสงฆ์ของวัดทองสะอาด โรงเรียนวรราชาทินัดดามาตุวิทยา จัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีจริยธรรม มีสุนทรียภาพทางด้านดนตรีและกีฬา ในปัจจุบันได้มีคณะผู้บริหารที่มากด้วยความสามารถ พัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนที่มีศักยภาพดังนี้ นายเจริญบัวลี ผู้อำนวยการ นายพิเชษฐ์กิ่งบัวหลวง รองผู้อำนวยการชำนาญพิเศษ กลุ่มบริหารงานบุคคล และบริหารงานทั่วไป นางเพียรเพ็ญอินเลิศ รองผู้อำนวยการชำนาญพิเศษ กลุ่มบริหารวิชาการ นางผานิชขนันภัย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ โรงเรียนวรราชาทินัดดามาตุวิทยา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการด้านผู้เรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาวะที่ดี มีสุนทรียภาพ มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ โรงเรียนจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนมีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้ ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในการทำงาน รักการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ด้านการจัดการศึกษา ผู้บริหาร คณะครู ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล โรงเรียนมีการจัดหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ในส่วนมาตรการส่งเสริมโรงเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อม และการบริหารที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนสามารถพึ่งพาช่วยเหลือตนเองได้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอดคล้องความเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง ร่วมมือร่วมใจพัฒนาส่งเสริม สนับสนุนให้สถานศึกษา เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ให้บรรลุเป้าหมาย ตามวิสัยทัศน์ และปรัชญาของโรงเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพให้สูงขึ้น ด้านมาตรฐานการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สถานศึกษามีการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีอาคารเรียน ห้องเรียน สิ่งอำนวยความสะดวกพอเพียง อยู่ในสภาพการใช้งานได้ดี มีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น มีห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องสมุด ห้องดนตรี สนามกีฬา และห้องพยาบาล ในการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่ดี จึงส่งผลให้การจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ด้านมาตรฐานอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา สถานศึกษาจัดให้มีโครงการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา สู่ความเป็นเลิศตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามทฤษฎี3ห่วง2เงื่อนไข มาประยุกต์ใช้ให้กับผู้เรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม มีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพอิสระ เพื่อให้มีรายได้ระหว่างการเรียน หรือ สอร.กิจกรรมผักสวนครัวรั้ววนม.กิจกรรมน้ำหมักชีวภาพ กิจกรรมเลี้ยงปลาในบ่อ กิจกรรมธนาคารขยะ และกิจกรรมปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมาย ตามวิสัยทัศน์ ปรัชญา พันธกิจ และจุดเน้นของสถานศึกษา นอกจากนี้แล้ว เพื่อยกระดับคุณภาพของสถานศึกษา โดยจัดให้มีกิจกรรมเติมเต็มพิชิตโอเน็ต กิจกรรมต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โดยให้สภานักเรียนได้มีบทบาทในการดำเนินงาน และเป็นตัวแทนนำความรู้และกิจกรรมให้กับผู้เรียนทุกคนได้มีส่วนร่วม และกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่โดดเด่น ดูแลผู้เรียนเป็นอย่างดี จึงได้รับความไว้วางใจจากชุมชนและผู้ปกครอง จนทำให้สถานศึกษามีความเข้มแข็ง มีการพัฒนายกระดับคุณภาพสูงขึ้น และเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ โครงการและกิจกรรมได้ถูกจัดขึ้นอย่างมากมาย อาทิเช่น การแข่งขันทักษะทางวิชาการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการเรียนภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษา กิจกรรมการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ และโครงการ To be Number One ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สร้างความตระหนักถึงภัยของสารเสพติด ภายใต้ความร่วมมือจากภาครัฐ และเอกชน ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในสถานศึกษา ในการดูแลนักเรียนด้วยความตั้งใจที่จะทุ่มเทแรงกาย แรงใจ ส่งผลให้ผู้เรียนและสถานศึกษาได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน มุ่งหวังที่จะพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาของโรงเรียน ให้สมกับเป็นเด็กดีศรีวนม ที่จะเป็นความหวัง เป็นอนาคตของชาติสืบไป
มัธยมวัดทองสะอาด มัธยมวัดทองสะอาด บัดนี้คือวรราชาทินัดดามาตุวิทยา